พญาเห็ดนะจ๊ะเนาะเต็มจอเลยดอกนี่ใหญ่มากคุณนะเบิ่งเก่งเลยอยู่ขออนุญาตตัดอย่างนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งคลิปข่อยแต่มานำเอาเด้อในเฮือนมาดามนี่สีฟ้าโอ้โห โอ้พี่น้องเอ้ยแน่นคักเบิ่งกวงได้ไหม นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องมาเขาป่าอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าพามาเก็บเห็ด เก็บทุกอย่างเห็ดทุกเห็ดที่กินได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดเผึ่งหวานเห็ดเผึ่งเกาลัด จะสิเป็นเห็ดหยังเอาเบิดนั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะไปไปหลุ่นไปมวนไปฟินน้ำ MADAM คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ เจอแล้วจ้าดอกแรกจะแหกหมานหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะนี่ อ๋อดอกแรกก็สิแหกหมานอยู่ดอกเนาะ แต่ส่งคืออยู่ตลอดพี่น้อง นี่โอ้ขาขาวจั่วเลยจ้ะ ขาขาวจั่วเลย โอเคอยู่จ้ะ ดอกแรกโอเคหมานหมานเด้อ เห็ดเกาลัดก็จะมันงาม นี่ งามแต่ขาแต่ว่าหัวเราได้ไปหลุ่นอีกเท่านึงหัวเราเป็นสีแบบ ส่ำๆ ดอกนี่ โอ้แข็งค่ะพี่น้อง ได้อยู่ตัวนี้เดี๋ยว ลองเบิง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องบ่ใส่ถุงมืออีกแล้วมันบ่คักไหม ได้อยู่จ้ะ แต่แต่ว่าก็สิได้ตัดถิ่มหลายอยู่เพราะว่า ทากห้อยทาก แต่ว่าขาเราแน่นแน่นเนี่ย ขาแน่นขาวดีค่ะ สุดยอดเลย มาลุ้นดอกนี้กับ MADAM นะจ๊ะ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เออได้อยู่ดอก ได้อยู่จ้ะได้อยู่ นี่ สวยๆเลยค่ะ มีเวลาก็ตัดไปน้ำมันค่อยงาม โอ้ยถาก <laughs> โอ้ยเอาไว้ให้เรากินซะ มันมันมันหลวมพี่น้องเอาไว้ถากกินซะ ดอกนี้ล่ะคะ ขออนุญาตตัดอย่างนี้ได้พี่น้องสิเดียวหู ว่าแล้วโอ้ยเราเน่าจ้ะ <laughs> เป็นเน่าเนาะบ่ได้บีบเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องนึกว่ามีแต่แพทย์มักหลงมีดนี่ <laughs> เข้าเจ้าก็มาเก็บเห็ดหลงมีดคือกันโอ้ยมีดผู้ใดเจ้าได้เบิ่งคลิปข่อยก็มานำเอาเด้อในเฮือน MADAM นี่สีฟ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นของฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดไปมาก็ได้มีดแล้ววันนี้หมานหมาน ต้องเก็บเด้อพี่น้องพ่อแล้วมันต้องเก็บเพราะว่าเดี๋ยวอันบ่ได้เดี๋ยวสัตว์เพิ่นมาย่างเหยียบมาย่างส้นเตะได้เพิ่นสิบาดเจ็บนอกจากเนาะต้องเก็บจ้ะเพราะมันว่าเห็นแล้วโอ้ยถิ่มไว้เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาเอากลับมาเอาบ่ได้คิดแนวนั้นบ่ได้เราต้องคิดถึงอ่าสัตว์ป่าที่เพิ่นอาศัยอยู่เนาะเพราะว่าเพื่อเพิ่นมาย่างเตะย่างเหยียบนะบาดตีนบาดขาเพิ่นเป็นอันตรายอีกเป็นอันตรายอีกเห็ดเห็ดเห็ดว่ายแล้วแต่กับพ่อห่างๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะดอกนี้ไม่ต้องลุ้นเลยใช้ไม่ได้แน่นอนเอ้ยแก่เกินแกงแล้วใส่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วเน่าคุณนะห้อยขาบักใหญ่หนึ่งแต่ดอกนี่ใส่ได้แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ <laughs> นี่แบบนี้ <laughs> ใช้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวปัดถากออกก่อนว้าวดอกสวยมากค่ะงามหลายเนาะนี่ไหมสวยแน่นโอ้ยมันแมนบ่ล่ะแมนอยู่แต่ดอกนี่แต่ว่าตัวนั้นนึกว่าสิแมนบ่แมนจ้ะมันเป็นใหม่เดี๋ยวค่อยไปลุ้นนะจ๊ะตอนตัดขาเนาะอีกสองดอกใส่บ่ได้แล้วล่ะจ้ะเจ้าคือขาวคือคนเป็นโหลกนะละโลมพี่น้องจ้ะไม่ได้แล้วจ้ะปลาจะมันงามพี่น้องเอ้ยเห็ดบ่หลายแต่ก็มีความสุขมวลเอ้ยนี่จะมันงามนี่เห็ดเกาลัดงามคักงามงามลม <laughs> ใช้ไม่ได้จ้ะดอกนี่ก็คือสิบ่ได้แล้วล่ะโอ้ยพุ่นน่ะถากดอกเห็ดหยังบ่พี่น้องเหลืองอุ้ยหุ้ยดีค่ะพุ่นน่ะดอกเหลืองดีดีดอกนี้ก็ไม่หวังกับเขาหรอกนะลมเห็ดเกิดดนแล้วพี่น้องอุ้ยอยากให้เห็นเห็ดอันโอ้ยนี่มาเบิ่งดอกนี่ก่อนเห็นเห็ดเผิงหวานนี่โอ้ยคือสิเน่าแล้วล่ะเน่าแล้วเน่าแล้วพุ่นน่ะอยู่โคนต้นไม้พุ่นเห็ดรอบสองมันก็สิบ่คักสำรอบหนึ่งบันไดนี่สีเหลืองอุ้ยงามเนาะจักเห็ดหยังบ่ฮู้จ้ะพี่น้องจ้ะไม่รู้เห็ดอะไรมาเจอเห็ดโอ้บ่แม่นเห็ดผึ่งหวานนึกว่าเห็ดผึ่งหวานนี่บ่แม่นซ้ำ <laughs> กำลังสิว่ามาเจอเห็ดผึ่งหวานเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องตัดขาเห็ดที่เฮาเก็บมามันจะเป็นยังไงนะมารุ้นกันนะคะ เก็บไปน้ำไหไปน้ำไปยังวะ ถากห้อยถากกัด โอ้งามอยู่ตัวละพี่น้องขาวจั่วเลยเนาะโอ้ย สุดยอด โชคดี ยังไม่เห็ดงามๆ ดีที่เขาไม่ค่อยเน่าเนาะขาเพิ่นบ่ค่อยเน่านะแม่ งามสุดยอดแล้ว ตัดออกหลายเติมนะเด้อ มวนๆกันต่อจ้ะ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง เห็ดต่างๆพุ่นนะเห็ดผิดอยู่พุ่น นี่เห็ด อันนี้เห็ดเห็ดผึ่งหวานแต่ว่ามัน มันถือทันถากจ๋อคักแล้วบ่เอาดอกเด้อ สิได้ให้เบิ่งป่า โปรโมชั่นสำหรับพ่อแม่พี่น้องมักเบิ่ง วิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ ก็จะได้ดู ไปด้วยนี่อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว พาหมู่เจ้า เบิ่งวิว <laughs> เวลาเห็ดหลายเก็บ บ่ เก็บบ่อัน เก็บบ่เงยหน้า ลาวเอาลาวเอาแต่ว่าเห็นเห็นแล้วดอกหนึ่งจะสิแมนบ่แมนเด้อคิดว่าน่าสิแมนจ้ะ แมนอยู่ดอก โอ้ยบ่แมนจักแมนบ่แมน โอ้ยบ่แมนเห็ดอันนั้นเห็ดหนางวัว เห็ดหน้าวัว <laughs> ป่า เห็ดพิษกะลายเห็ดกินได้กะลาย เก็บเห็ดไปด้วยร้องไห้ไปด้วย งามบ่พี่น้องปลางามบ่ เห็ดมันห่างแล้ว ปุ่นนะอุ้ย สามดอกเลี่ยงกันจะมัน สวยสังหารคักปุ่นนะ สวยจริงๆเนาะ แล้วหลังงามงาม นี่ ห้อยเห็ดเพิ่นเขาเจ้าเก็บไปเบิ่ง สามดอกร่วมเลี่ยงกัน <laughs> อู้ผลเฮาเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งจ้ะ มาดูด้วยกันนะคะ ว่าจะใช้ได้ไหม อีกดอกหนึ่ง โอ้ใส่ได้อยู่ตัวนี้พี่น้อง ใส่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวเขาไปตัดขา มันก็มีให้ได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ นี่อุ้ยถากไหม <laughs> ถากเอ้ย เอาขาไว้ให้เรากินนะ เนาะพี่น้องเอาขาไว้ บ่ถอนตัดขาไว้ให้ถากกินหลายโตโพด <laughs> เราก็สิหิวแหละ เพิ่นก็จะหิวคือเฮานี่ล่ะ เพราะว่า เห็ดเผิ่งหวานมันหวานเนาะ ถ้าเพิ่นก็มากิน เห็ดอื่นแล้วก็บ่ค่อยกินแล้วแล้วก็กินแต่เห็ดเผิ่งหวานนี่ล่ะ เห็นอยู่ทางปุ่นดอกนึงก็ก็สิใส่บ่ได้ดอก คิดว่านะ เดี๋ยว ตัดขาสองดอกนี้เลย เห็นบ่ ห้อยเราเจาะ อุ้ยนั่นโอ้ย บ่เป็นหยัง ก็เอาไว้ เพื่อทากเรามากิน เห็ดงามงามมันแน่นดีไหม บ่เสียเลย บ่มีหนอน มีแน่ก็แต่ถากเจาะ สวยงามมาก โอ้ยเบิ่งดอกนี่เด้อ จะสิใส่ได้บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ใส่ได้อยู่พี่น้องจ้า ตักห้อยถาดออกกินออก อีกดอกหนึ่งจ้ะขากล่องจะเป็นหยังอัน โอ้น้องทาก แล้วเอียงไหม ขากล่องเอียงแต่แหละอยู่จะเป็นจังได ใช่กับบ่เข้าใจคือกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ตั้งเข้าระบบเพิ่นน่ะแหมพี่น้อง มันก็เลยบ่อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ทากแล้วกิน เจออีกแล้วจ้าหนึ่งดอกนะคะอุ้ยบ่มีดอกใดทากสิบ่เล่นอันนี้เอาบ่ได้เด้อจ้ะโลมไว้ทากแล้วกินซะ อยู่นี่ข้างในพี่อีกโอ้ข้างในก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เน่าแล้ว เห็นกวางเพิ่นกำลังหากินอยู่พี่น้องจ้าเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อนั่นน่ะเห็นบ่อยู่กลางถนนนั่น นั่น สองโตสามโตกวางน้อย แต่ว่ารู้สึกว่าสิแนมเห็นเขานำเป็นฝูงเลยล่ะมั้งสามโตสี่โตห้าโตเห็นบ่นั่นน่ะ เพิ่นกำลังกิน เพิ่นกำลังหากินอยู่นั่นน่ะ อยู่กลางถนนน่ะให้แนมเบิ่งเด้อพี่น้องอ่ะนะโตหนึ่งน่ะนะอยู่โอ้น่ะ แพทมือเขาไปไก่อยู่กลางถนนมองหันแล้วก็อีกมุมหนึ่งอยู่หัน เดี๋ยวแพทสิย่างเดี๋ยวเพิ่นสิแล่นไป ค่อยเดินไปเนาะ ความกลัว อย่าเราตกใจไปก่อนเดี๋ยวบ่เห็นนำกัน คุณนะหลายโตพี่น้องคุณนะเห็นบ่คุณนะเดี๋ยวซูมได้อีกได้บ่เดี๋ยวซูมอีก ซูมได้อีกว่าโอ้บ่ได้แล้ว ซูมได้ซ้ำนั่นน่ะ นั่นน่ะ เต็มอยู่ คุณนะหนึ่งโตสองโตสามโตสี่โต เห็นแต่ตูดเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง เริ่มเห็นแพทแล้ว เดี๋ยวเราก็แล่นถ้าเบิ่งเด้อ นั่นน่ะ คล้ายๆว่าเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกเลย นั่นนะ คุณน่ะกินอยู่กลางถนน เป็นหยังคือพากันมากินอยู่กลางถนนจ้ะ หืม โอ้ย โอ้ย คุณนะโอ้ยเห็ดผิดกัน แดงเต็มอยู่ เพีย เห็ดผิดหลายค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นกวางบ่ มาไกลแล้วพี่น้องเห็นนะ เห็นบ่คุณนะ คุณนะเป็นฝูงอยู่นะ หนึ่งโตสองโตสามโตสี่โต สี่โต ไปแล้วไปแล้วแล่นแล้วคุณนะ ลูกเล็กเด็กแดงคุณนะโอ้ยห้าโต สองสี่ห้าห้าโต คุณนะแล่นแล้วแล่นแล้ว เห็นบ่จ้ะ ห้าโต คุณนะ <laughs> กลางถนน เต็มอยู่ คุณนะ <laughs> แล่นแต่ว่าเรากับว่าแล่นหนีทั้งเบิดโอ้ยฝนลื่นลงเม็ดละ สิผ้าเมื่อแล้วล่ะ ผ้ามาเบิ่งกวางได้บัด คุณนะ โตใหญ่ก็มีได้นั่นนะ หนึ่งเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คุณนะ หนึ่งโตสองโตสามโตสี่โตห้าโต ครอบครัวหนึ่งล่ะพ่อแม่ลูกเพิ่นเนาะ เป็นครอบครัวพอดีคุณนะ คุณนะ ไปหากินซะ บ่รบกวนดอกคุณนะ มาเก็บเห็ดซื่อๆจ้า เสียแล้วล่ะพี่น้องจ้าอีกสองดอกแต่ว่าเสียแล้ว ใช้ไม่ได้จ้า ดอกนี่ไหม โอ้โห โอ้พี่น้องเอ้ยแน่นคัก โอ้ยแน่นบักงามเลยแข็งเปี้ยเลย ขาหนาสิใส่ได้ เอาขาเรา โอ้ยหัวทั้งขาก็ใส่ได้เบิดนั่นแหละ อีกดอกหนึ่งจ้า ก็หมานหมานอยู่เด้อเนาะบ่ได้ดอกนี้โลมจ้ะไม่เอานะคะ นั่นดีขนาดเลย แต่คือเป็นหูตัดออกให้ได้ ไปพญาเห็ด เสียแล้วล่ะจ้ะ เพียดอกนี้ข้างในคัก บ่ได้เก็บแต่รูปแต่ค่ำก็ยังดีใหญ่คักใหญ่แน่ พญาเห็ดนะจะเนาะเต็มจอเลยดอกนี่ ใหญ่มากคุณนะเบิ่งเก่งเลย ดอกนี้น่าจะใส่ได้อยู่ขออนุญาตตัดอย่างนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ ใส่ได้อยู่จ้ะดอกคุณเน่า แต่ว่าดอกข้างหลังน่าจะใส่ได้ ดอกนี้ใส่ได้อยู่ดอก ถากถากตัวนี้น้อยหนึ่ง พุ่นน่ะดอกนึงอุ้ย เถาถิ่ม นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะแต่ที่รู้ๆคือเขาสวยมากอยู่จุดนี้สามดอกจ้ะ ได้อยู่จ้ะดอกนึง ได้ทั้งเบิดนั่นละ หยานแล้วใส่บ่ได้ ได้ตัดเอาจังสิ ตัวนี้เก็บเอาจังสิดีกว่าได้อยู่จ้ะ สามดอกนี่สวย เลิศมากค่ะ ยอมเห็ดยังสวยอยู่เลยพี่น้อง นี่ดูสิคะขนาดเห็ดวายแล้วยังหมานเดี๋ยวว่าได้มีแต่เห็ดงามๆไหม เห็ดมีแต่ดอกสวยๆเนาะ ดอกนี่ล่ะ ดอกนี่สีลมๆแล้วเอาไว้ให้ทากกินซะทากนอนเฝ้าอยู่นั่นนะ ให้ทากกินไปเลยเนาะ เถ่าแล้วตัวนี้ ซุ่ม ตัดเบิ่งได้เด้อพี่น้องจ้ะ ใส่ได้อยู่ <laughs> ดูถูกเล่าคักว่าเถาอาจารย์ แต่พอเถาพ่อเม็ด ก็อาจสิโลมแน่หน่อยนึง ตามธรรมดา ถือฝนถือหยังนะ มันมันไปเดี๋ยวสิพาออกแล้ว นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยๆ โอ้ยงามเห็ดในกระตา นี่หน่อยซ้ำนี่ก็มีฝาแฝดเบิ่งทีละ มันสิเมื่อแห้งหมา มาตัดขากันพ่อแม่พี่น้อง ตัดขาแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อและล่ะ โอ้ยมื้อนี้ถือว่าม่วน ถือว่าหมานเนาะ หมาน เห็ดงามขนาดเลย ถากต้นหน่อยๆ <coughs> งามขนาดเลย